สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ Dogecoin นะครับประจำวัน พฤหัสที่ 15 พฤษภาคม ราคาของ Dogecoin ก็พุ่งขึ้นมาแรงนะหลังจากที่เริ่มมีเรื่องของการเจรจาการค้านะก็ตามเหรียญอย่าง Bitcoin Ethereum มาเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีแรงขายออกมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า Dogecoin จะไปได้ถึงไหนแล้วก็ หาจังหวะในการเข้าซื้อตรงไหนได้บ้างนะครับก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยในส่วนของตัว Dogecoin ที่เราคุยกันในรอบก่อน ราคาก็ลงมาทดสอบกรอบแนวรับที่เราให้ไว้เห็นไหมตรงนี้ตอนนี้ราคาอยู่น่าจะประมาณตรงโซนนี้ ลงมาชนแนวรับนะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปรอบหนึ่งตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 8% นะใครที่ได้ถือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังถือยาวอยู่ก็รันขึ้นไปได้เลย นะครับ ทีนี้ก็ถือว่าแผนรอบที่แล้วก็ พอได้อยู่นะครับ ทีนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะอัปเดต มุมมองแผนการเทรดเพิ่มเติมก็ สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติม เลื่อนลงมานะจะมีในส่วนของตัว ลิงก์เปิดบัญชีนะใครอยากเทรด Crypto ทองคำหุ้นอเมริกาก็ ลงทะเบียนตรงนี้อันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง Broker Exness นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนใครสนใจอยากเทรด Crypto อย่างเดียวอยากสะสมเป็นเหรียญแล้วก็ความเสี่ยงน้อยกว่า ก็จะมี Binance แล้วก็ Bitkub ให้เลือก นะครับในส่วนของ ใครที่สนใจอยากจะอัปเดตมุมมองการเทรดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาที่ @pcrypto ได้ นะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทาง แอดมินดู นะครับในส่วนของ ราคา Dogecoin อันนี้เราไปดูกัน อันนี้ก็คือกรอบเดิมที่เรามองเป้า rebound รอบก่อนนะครับที่เล็งไว้มันทะลุไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นโซนแนวรับเดิม ทีนี้เดี๋ยวขอดู time frame month หน่อย ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตลบออกเลยนะ โอเคอันนี้ให้เป็นสีเดียวกัน ตรงนี้ลบออก ให้เป็นสีเดียวกัน ตอนนี้นะครับถ้าเราดูจาก time frame month เนี่ย time frame month เนี่ยส่งสัญญาณ การกลับตัวค่อนข้างชัดเจนนะก็คือเดือนก่อนหน้าก็คือปิด เป็นแท่งเขียวเรียบร้อยนะแท่งนี้ เดือนนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาก็ถือว่าดูดีนะก็คืนกินแค่นี้ในเชิงจิตวิทยาก็ถือว่าเป็นการ confirm นะว่าขณะขึ้นขาลงตรงเนี้ย จบไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในรอบของการ rebound ซึ่งจะเป็นการ rebound กับตัวขึ้น segment ถัดไปเลยหรือเป็นการ rebound เข้าลงต่อ ก็วัดกันที่โครงสร้างภายในชุดนี้นะครับโดยที่ ถ้าเราอิงจากเคสตอนนี้นะครับ ในส่วนของโครงสร้างของ ตัว Dogecoin นะครับในส่วนของตัว Dogecoin เนี่ย ตอนนั้นเราตามเป็นโครงสร้างของอะไรครับถ้ามองเป็นเคสแรกก็คือเคสที่1ก็คือ นับตรงๆเลยก็คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment นะครับแล้วก็ลุ้น segment ที่5แต่ทีเนี้ย ไอการลุ้น segment ที่5เนี่ยถ้ามันจะเป็นรูปของ expanding triangle เนี่ย ที่มี high มี low มี high มี low แต่ low เนี่ยมันไม่ได้หลุด low นี้เพราะนั้น มันก็จะไม่ใช่คุณสมบัติของ expanding triangle ผมก็เลยมองว่าถ้าจะขึ้นก็จะเป็นด้วยกันอยู่2เคสก็คือ เป็นแค่โครงสร้างของ อะไรดีครับ leading diagonal นะครับก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยมปากปิด อาจจะขึ้นไปแบบนี้หรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ ที่เป็น5 segment หรือเป็น non แทนนะครับก็คืออาจจะมองว่า ตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น1หรือ A นะครับเราตรงๆนะ2หรือ B 3หรือ C ตอนนี้ก็คือ 4หรือ X นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเป็น non small wave เนี่ย ชุดนี้มันน่าจะย่อเกินโควต้านะ กะด้วยสายตา เกิน 60.8% เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าเป็นก็เป็น last X wave ได้ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นี้ที่จะลุ้นนะครับ A หรือขึ้น5อันนี้คือไอเดียที่1ขึ้นต่อคือลุ้นไฮเดิมหรือสูงกว่า ในภาพใหญ่ ส่วนไอเดียที่2ก็คืออะไรครับ ตรงนี้จบไปแล้วนะเป็นแค่โครงสร้างของ3 segment อาจจะเป็นแค่ A B C นะครับจบไปแล้ว ถ้าจบแล้วตรงนี้คืออะไรครับอาจจะแปลงเป็น อะไรครับถ้าตรงนี้เป็นโครงสร้างในดีกรีที่ใหญ่กว่า ผมให้สีดำไว้ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น1หรือ A นะครับ ตรงนี้คืออะไรครับขึ้น2หรือ B ตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น3หรือ C นะครับซึ่งก็เป็นขึ้น3อาจจะต้องรอดูหน่อยเพราะว่ายังไม่มีการไปขึ้นขยายแต่ขา C เนี่ยตอนนี้มีน้ำหนักมากกว่า ก็อาจจะทำให้ตรงนี้ลงมาเป็นอะไรครับ ขึ้น X wave นะครับขึ้น X wave ก็คือจบ segment แรกไปแล้ว กำลังจะเข้าสู่ segment ที่2ก็คือแปลว่าจะอยู่ในกรอบ sideway ภาพใหญ่เป็นประมาณนี้ อันนี้คือเคสที่2นะครับถ้าเป็นเคสที่2คือ X wave เนี่ย ข้อดีของเขาคืออะไรก็คือขึ้นต่อเหมือนกัน ขึ้นขา A แต่แค่มันไม่ได้ลุ้น high all time high มันก็อาจจะเป็นการ sideway ต่อ นะครับ นี่คือในภาพใหญ่ทีนี้ในภาพย่อยล่ะ ในภาพย่อยถ้าถามว่า ชุดนี้ภาพขาลงตัวนี้ ยังไม่จบได้ไหมคำตอบก็คือได้ นะครับมันก็จะมีไอเดียที่3อันนี้เผื่อไว้นะครับก็คือไม่ให้ bias ว่ามันจะขึ้นอย่างเดียวก็คือเคสที่3เนี่ย ยังไม่ได้ถูกตัด ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับ เป็น poly wave ที่อาจจะแยกออกไปแล้วขึ้น A ย่อย ขึ้น B ย่อย แล้วตรงนี้เป็นขึ้น C แต่ C ยังไม่จบ เพราะ C เพิ่งอาจจะมีชุดแรกนะครับอาจจะเป็นขึ้น1หรือ A ของ C rebound 2หรือ B ของ C เตรียมลง3หรือ C เพราะนั้น ยังมีโอกาสลงต่อได้ แต่ทีนี้ target zone ตรงนี้ผมอาจจะลบออกก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวลองวัดตรงนี้คร่าวๆก่อนได้ว่า target zone ถ้าสมมติว่าจบตรงนี้เลย แล้วลงต่อเลยขา C เนี่ย downside ก็คือจะค่อนข้างลึกนะครับเพราะแรงซื้อมันมาน้อย อาจจะแตะแค่ 38.2 หรือ 60.8 ก็เป็นโซนใกล้ๆ low เดิมเลยอันนี้คือเป้าใหญ่เลยถ้าเป็นขา C เป็นเคสที่3นี่นะอันนี้จะน่ากังวลหน่อย นะครับ จะน่ากังวลพอสมควรเลย อันนี้ทิ้งไว้ก่อนแต่เพราะยังไม่รู้ว่า2หรือ B จบตรงไหนนะครับ นั้นเคสที่3จะเป็นเคสที่มองลงก็คือ ขึ้น C นะครับแล้วก็ rebound 2หรือ B เพื่อลง3หรือ C ย่อย ในดีกรีที่เล็กกว่าเพราะนั้น ตอนเนี้ย ส่วนตัวให้น้ำหนักเคสที่2เนี่ยให้ที่80ส่วนเคสที่1กับเคสที่2เนี่ยมันเหมือนกันนะครับผมให้น้ำหนัก ไปที่เคสที่1ก่อนก็คือ90เคสที่2ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะอยู่ที่70นะครับที่มันคล้ายกับเคสที่1เดี๋ยวรอเฉลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะตามดูแกะ1กับ3ถึงความน่าจะเป็น นะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่บ่งบอกก็คือ ไอ้ดีกรีชุดที่3เนี่ยมัน rebound ขึ้นย่อยก็คือ2หรือ B เหมือนกันมันก็เป็นการขึ้นในระยะสั้น นะครับแต่มันเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อที่แรงกว่าตรงนี้เป็นการขึ้น เพื่อลงแล้วก็ขึ้นแรงๆ logic เป็นประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อ mark จุดเริ่มต้นของชุดนี้ไว้ครับ ให้เป็นสีเดียวกันเลยถ้าตรงนี้คือ segment ที่4หรือ X wave นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับตอนนี้ลองวัดราคา rebound ขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว ก็เกือบถึง 38.2 นะแต่ถ้าเกิดวัดดีกรีขั้นต่ำ 33.3% ถึงนะเพราะฉะนั้นข้อควรระวังถ้าเกิดว่ามันเป็นการเด้งของขึ้น2หรือ B ย่อยในเคสที่3มันเตรียมลงต่อมาตรงโซนนี้ได้ นะครับ ทีนี้ดู time frame week ครับ ในส่วนของ time frame week เห็นโครงสร้างราคาของชุดนี้ที่ rebound ขึ้นมามีการแยก segment นะครับเป็น segment ที่1นะครับแล้วก็แยกเป็น segment ที่2 segment ที่3เพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์นี้นะอีก3วันปิดแบบนี้มีโอกาส confirm ว่า segment ที่3จบแล้ว นะครับอาจจะเข้าสู่ segment ที่4แต่ แต่ใช้คำว่าแต่นะพอเราซูมเข้ามาดูท่อนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการขึ้น A ใหม่นะครับถ้าตรงนี้เป็น X หรือ C หรือตรงนี้จะเป็นการเป็นอีกเคสหนึ่งก็คืออะไรครับ1หรือ A rebound 2หรือ B เนี่ย ตรงชุดเนี้ยจะมีการแยก segment อยู่ตรงนี้ ก็คือ การแยกก็คือตรงนี้จะเป็น เคสที่1ก็คือตรงนี้เป็นอะไรครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ทีนี้คำถามก็คือ segment ที่3เนี่ย จบหรือยัง นะครับจบหรือยังถ้ายังนะครับ ถ้ายังก็มีโอกาสที่จะมีดีกรีสีฟ้านะครับดีกรีที่1คืออะไรครับเคสที่1ก็คือ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น1หรือ A ย่อยย่อ2หรือ B ย่อยพักแค่1สัปดาห์แล้วไปต่อเลย อันนี้คือเคสที่ขึ้นเร็วแรงสำหรับคนที่เล่นขาขึ้นและอยากลุ้นขึ้นต่อต้องลุ้นเคสนี้เพราะฉะนั้นเคสนี้คืออะไรครับอาจจะเป็นการพักขึ้น2หรือ B ย่อยๆเพื่อลุ้นขึ้น3หรือ C ย่อยๆขึ้น3หรือ C ย่อยๆซึ่งมันเป็นการ confirm ว่าอะไรครับ3สีชมพูเนี่ยยังไม่จบก็จะเป็นเคสใหญ่ก็คือ3ไม่จบ3หรือ C ส่วนเคสที่2มันจะเป็นการ confirm ว่า3หรือ C จบเดี๋ยวค่อยเขียนตอนท้าย3หรือ C จบก็คืออะไรครับ ดีกรีสีชมพูเนี่ยจบแล้ว3หรือ C จบแล้ว กำลังพักอะไรครับ4หรือ X ซึ่งอันเนี้ย ความแตกต่างของ2เคสนี่คืออะไรอันนี้เป็นดีกรีที่ใหญ่กว่าของ time frame ใหญ่อันนี้เป็น time frame ที่เล็กกว่า เพราะฉะนั้นสัดส่วนในการพักก็จะไม่เหมือนกันเรามาไล่เรียงตรงนี้กัน ว่าจะเป็นเคสไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเป็นการย่อของเคสที่2ที่เป็น4หรือ X เนี่ยต้องมีแรงขายมามากกว่านี้ แรงขายขายถึงไหนซึ่งตอนนี้โอเคมันก็มีแตะๆแล้วแหละ แต่ถ้าอยากให้แบบ ขายมากกว่านี้หรือโครงสร้างใหญ่กว่านี้ก็คือควรลงมาถึงสักนี่เลยครับ 0.20052 0.21172 นะครับอันนี้คือ การเข้าสู่เคสของเคสที่2จะมีน้ำหนักมากขึ้นซึ่งตอนนี้มันก้ำกึ่งกันแต่สิ่งที่บ่งบอกของเคสที่1เคสที่2เนี่ยตรงนี้คืออะไรครับ เคสที่1ก็คือ2หรือ B คือลงต่อ3หรือ C คือการพักตัวที่ลง4หรือ X ก็คือการย่อทั้งคู่เพราะนั้น ก็ต้องไปดูว่ามันจะย่อในรูปแบบของเคสไหน ซึ่งถ้าเป็นดีกรีที่ใหญ่กว่า นะครับ เราวัดมาแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกรีย่อยบ้าง ถ้าเป็นคลื่นย่อยมันควรย่อประมาณตรงไหน ตรงนี้ผมเปลี่ยนสีนะครับเป็นสี ฟ้าน้ำเงินเนี่ย แล้วก็ W time frame day ครับ ก้อนนี้ ส่วนตัวเนี่ยให้น้ำหนักของเคสที่1ก่อนนะครับว่ามีโอกาสที่ยังไม่จบเพราะว่า ไอ้ segment ที่2ก็เก็บของดี นะครับ เคสแรกก็คือที่เราบอกก็คือตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น1หรือ A ตรงนี้อาจจะเจอคลื่น2หรือ B นะครับคลื่น2หรือ B ก็คืออะไรครับ อาจจะเป็นแฟลตด้วย แล้วตรงนี้อาจจะเจอคลื่น3หรือ C ซึ่ง3หรือ C เนี่ยอาจจะยังไม่จบอย่างที่ผมบอกในเคสแรกเพราะว่า ตรงนี้เก็บของมานะ แล้วก็ ขึ้นเนี่ยถึงขึ้นขยายอาจจะข้อควรระวังคือมันถึงขึ้นขยายอยู่นะ มันถึง 200% ไปนะเกือบถึง 2.8% เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่จะจบได้เหมือนกันนะถ้าดูจากโครงสร้างภาพย่อย นะครับโครงสร้างภาพย่อยเพราะฉะนั้นก็ดูก่อนแล้วกันในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไปจะเป็นตัวตัดสินเพราะว่าไม่ควรกินเวลาอย่างน้อยผมมองว่าถ้าเป็นแค่ดีกรีย่อยของ3หรือ4ที่ยังไม่จบเนี่ย 1-2 สัปดาห์พอแล้วหรือพักสัปดาห์เดียวแล้วขึ้นเนี่ย สวยเลยเพราะตรงนี้ใช้เวลาประมาณ เดือนเกือบเดือนหนึ่งนะ22วันตรงนี้ให้เต็มที่ก็คือ10วันเต็มที่ไม่เกิน2อาทิตย์เนี่ยไม่ควรเกินเลยจริงๆอาทิตย์เดียวเนี่ยคือสวยแล้วเพราะว่ามันเป็นดีกรี ที่เล็กกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเกิน1อาทิตย์เนี่ยไอ้เคสที่พัก4เล็กมันจะมีน้ำหนักมากขึ้นก็คือมีโอกาสให้พักมาตรงโซนนี้ แล้วลุ้นไปต่อ นะครับ อันนี้คือภาพใหญ่ ทีนี้ เราไปซูมดูครับตอนนี้สิ่งที่เห็นเหมือนกันคือย่อทั้ง2เคสใช่ไหม ตรงชุดเนี้ยถ้า3หรือ 4ไม่จบตัวนี้คือการย่อของ A B C ย่อย ก็คืออาจจะเป็นการย่อขึ้น2หรือ B ผมเขียนพร้อมกัน2เคสนะ ตรงนี้คือ1หรือ A 2หรือ B 3หรือ C นะครับที่ยังไม่จบขึ้นต่อแล้วก็จะมีเคสอะไรครับ1หรือ A ย่อย2หรือ B ย่อย ตรงนี้ เพื่อลุ้นขึ้น3หรือ C ส่วนอีกเคสหนึ่งสีดำนะครับคือเคสที่จบแล้วผมเปลี่ยนสีชมพูแล้วกันเพราะมันเหมือนกันก็คือ3หรือ C จบตรงนี้ตรงนี้คือการเข้าสู่ C หรือ X พอมาซูมดีกรีย่อยนะครับในดีกรีสีดำตรงนี้อาจจะมีอะไรครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3หรืออาจจะ sideway เป็น triangle ตรงนี้แล้วขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันเพราะนั้น ตรงนี้จะเป็นกรอบการ sideway ตราบใดที่ยืนเหนือเอาแค่ยืนเหนือโซนเนี้ย ฝั่งขึ้นยังได้ลุ้นขึ้นต่อเพราะนั้นถ้ายืนเหนือตรงนี้มีจุดกลับตัวแล้วความเสี่ยงได้หาความเสี่ยงในการหาจังหวะ buy หรือว่า long เข้าไปลุ้นเป้าก็คือ high เดิมหรือสูงกว่านะครับแล้วก็ใช้จุดที่ต่ำกว่านี้อาจจะเป็นจุดที่หาจังหวะในการ stop loss นะครับถ้าราคาไม่ลงมานะ ทีนี้ในภาพย่อยเราไปซูมดูหน่อยนะครับ ตรงนี้เราเห็นแล้วราคามีโครงสร้างเป็น segment ที่1 segment ที่2ใช่ไหม เรา mark เข้าไปครับ ตรงนี้เป็นดีกรีไม่แน่ใจว่าเป็นดีกรีของ segment ที่4เลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูต่อตรงนี้อาจจะเป็นขาแรกก็คือ เอาสีอื่นไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อเป็นการแยกนะตรงนี้ก็คือเป็นสีเขียว Segment ที่1 segment ที่2เราวัด segment ที่2นะครับแรงขายเทียบแรงซื้อ แรงซื้อเนี่ยกลับเข้ามาไม่ถึง 68% เพราะนั้น แรงขายนะถ้า ไม่ขายหลุด low ระวังเป็น target นะถ้าเป็น target zigzag เนี่ยจุดนี้อาจจะ rebound กลับอย่างน้อย 80% ก็คือ rebound แรงก็คือถ้าไม่หลุด low นี้นะเราคอยมีลุ้นอย่างน้อยก็คือ rebound มาใกล้ๆกับโซนนี้ประมาณ 0.2400 หรือถึง 80% ของแนว Fibo ชุดนี้ นะครับลุ้น target แต่ข้อควรระวังของซิกแซกเนี่ยมันโดยปกติถ้ามัน rebound ไม่เกิน 68% แรงขายมักหลุด low นี้ก็มีโอกาสมาทดสอบตรงโซนนี้ได้ นะครับ นี่คือภาพกว้างๆก่อน ทีนี้เราซูมไปดูด้านในหน่อยว่าขาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเราวัดตรงนี้ผมวัดเป็นขอบเขตของซิกแซกก่อนนะ โอเคที่หลุด low ก็จะลงมาได้ถึง โซนนี้เป็นโซนเดียวกัน เพราะนั้น อันนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับ ของตัว Dogecoin ชุดนี้ก็คือ 0.20521 0.21247 อันนี้เป็นโครงสร้างของขาแรกตรงนี้ ถ้าช่วงนี้โชคดีก็คืออาจจะเป็นการเด้งแค่ขึ้น B แล้วลงต่อหรืออะไรก็ว่าไปหรือ sideway อย่างเล่นรอบเด้ง แต่โชคดีนะเป็นเคสสีฟ้าที่ผมบอกก็คือเป็นแค่ขึ้น 3 ย่อย ย่อ 2 หรือ B ย่อยก็คือลุ้น break high นี้ขึ้นไปเลย นี่คือ risk reward ของ จังหวะนี้ เพราะนั้นผมมองว่า Dogecoin ภาพระยะกลางย่อมาขา buy น่าลองน่าสนใจอยู่ แต่ภาพระยะสั้นต้องระวังแรงขายอยู่แต่ซึ่งอย่าไปประมาทนะว่ามันจะขายมาอาจจะแค่นี้จบ ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นแค่3 segment นะครับสมมติว่าเล่นแค่ A B C ไอ้ segment ที่4เนี่ย อาจจะลงมาถึงตรงนี้ก็ได้ หรือต่ำกว่านี้ก็ได้ อันนี้คือข้อควรระวัง เพราะนั้นอย่าไป ประมาทนะครับ ถ้าเป็น future นะ หรือเป็นCFD หรือที่ใช้เทรด Exness Trade นะครับ แต่ถ้าเป็น spot อันนี้มันพอลุ้นได้ ทีนี้ดู time frame อะไรต่อครับ time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเห็นอะไรบ้างครับ 4 ชั่วโมงโครงสร้างราคาของชุดนี้นะ ถ้าเราแยกท่อนกันนะ ตรงนี้ก็คือเล่นไป3 segment นะ1 segment แล้วตอนนี้ segment ที่2ถ้าดูจาก time frame day โอเค ตรงนี้คือ segment ที่1 segment ที่2เพราะนั้นถ้าดูตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่ segment ที่2ยังไม่จบนะเพราะ in case เดียวกันนะ เพราะว่า segment แรกเนี่ยเล่น3 segment segment นี้ก็อาจจะเล่น3 segment เหมือนกัน นะครับ ก็คืออะไรครับ ตรงนี้อาจจะเป็นขาแรกนะครับ ขาแรกก็คืออาจจะเป็น A ตรงนี้เป็น A วงเล็บใช่ไหมอาจจะมี A ย่อย B ย่อย แล้วก็มี C ย่อย เราค่อยจบ B แล้วค่อยมีขา C หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นอาจจะอยู่ในโครงสร้าง sideway ตรงช่วงนี้ไปก่อน นะครับ ตรงนี้ถ้ายังไม่ขึ้นเลย ทีนี้ในส่วนของขา B ตรงนี้ ถามว่าจบตรงนี้ได้ไหม ก็ใช้คำว่ามีลุ้น อาจจะเห็นการ rebound สั้นๆนะครับ rebound สั้นๆ เพื่อลุ้นขึ้นต่อก่อน เพราะนั้นตราบใดที่ยังยืนเหนือ 0.12736 ก็คือลุ้นได้ พอเราซูมเข้ามาดูถ้าดูทรงนะ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ เอาแค่ท่อนนี้ ท่อนนี้ยังมองยากนะ ว่าชุดนี้จบหรือยัง ก็ ผมอยากให้อย่างน้อย 4 ชั่วโมงปิดเหนือตรงนี้ไปก่อนนะ ค่อยหาจังหวะเข้านะแต่ถ้าไม่เหนือกว่าระวัง ลงต่อมาหาตรงนี้ หรือตรงนี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ไปดูกรอบของชั่วโมงที่ผมเตรียมไว้ คือชุดนี้ ผมก็เลยมองว่าถ้าราคานะครับชุดนี้ rebound ขึ้นมาไม่ผ่านนะครับ rebound ขึ้นมาไม่ผ่านหมายความว่า ท่อนนี้ นะอาจจะไม่ผ่านท่อนนี้มีโอกาสที่อาจจะลงต่อมาตรง low เดิมนี้หรือโซนนี้ได้เพราะฉะนั้น ถ้าได้ขึ้นมาในแนวระยะสั้นนะหาจังหวะในการ sell หรือ short นำ Dogecoin ที่ประมาณ 0. อะไรครับ23148แล้วก็ 0.3813 คาดหวังก็คือใกล้ๆ low เดิมหรือโซนสีเขียวแต่ข้อควรระวังเราสวนเทรนอะไรครับของภาพระยะกลางเพราะภาพระยะกลางมันคือการย่อของ C หรือ X หรือคลื่น B ที่จะขึ้นต่อเพราะนั้นระวัง มันอาจจะทะลุตรงนี้แล้วย่อแล้วไปหรืออาจจะทะลุไปเลยก็ได้อันนี้คือข้อควรระวัง นะครับเพราะนั้นเล่นขา buy อาจจะ play safe มากกว่า นะครับณงานตอนนี้นะ ในส่วนของแนวต้านถัดมานะถ้าเกิดขึ้นมาได้ก็จะมาทดสอบ 0.24582 แล้วก็ 0.25158 อันนี้เป็นแนวต้านถัดไปซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นคลื่น A คลื่น B คลื่น C น่าจะจบตรงนี้และอาจจะทำให้จบคลื่น B ตรงนี้ A วงเล็บอยู่ตรงนี้ใช่ไหม B วงเล็บตรงนี้เราอาจจะมีขา C อีกรอบหนึ่งซึ่งอาจจะ sideway ต่อหรือหลุดตรงนี้แล้วค่อยขึ้น อะไรก็ว่าไปผมมองว่าไซส์มันจะใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็นเคสนี้นะครับ ใช้คำว่ามีโอกาสเป็น 4x สูงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่อยากให้เป็นเคสแรกเนี่ยควรย่อและทะลุไปเลยเพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นการตั้งของ segment แรกนะครับไม่ควรแบบลีลาเยอะ โอเค ส่วนถ้าราคาลงมาให้นะครับตรงโซนนี้ก็เป็นโซนรับที่น่าสนใจก็คือ 0.21067 แล้วก็ 0.00111 แล้วก็แนวรับถัดมานะจะอยู่ที่ประมาณ 0.17960 แล้วก็ 0.19085 ถ้าตรงนี้ลงมาก็มีโอกาสที่เป็น 4 หรือ x ที่ปรับลึกได้เลยแต่ตรงนี้จะลุ้น 2 หรือ B ได้ นะครับอันนี้คือขอบเขต 2 หรือ B ที่เคสที่ 3 ยังไม่จบแล้วไปต่อเร็วๆแต่ตรงนี้คืออาจจะเป็น 4 หรือ x อันนี้ก็คือขอบเขตคร่าวๆ ที่แบ่งไว้ ประมาณนี้ครับสำหรับแผนตัว Dogecoin ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมอง ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ